สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้ทำขนมทั้งวันเลยค่ะ เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งนะคะนี่นะคะ เพิ่งได้ครึ่งค่ะ เพิ่งได้ครึ่งเดียวเลยนะคะทำต่ออีกนะคะ เพิ่งได้ครึ่งเดียว โอ้โห ห่อเผื่อจะเสร็จนะคะ ตัดตองนะคะ เช็ดตองนะคะ แล้วก็ห่อนะคะทำคนเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะ เสร็จตอนไหนแหละค่ะ พอเสร็จนี่ก็จะหาอุปกรณ์ห่อข้าวให้กับ บรรพบุรุษนะคะ คือห่อข้าวสากนะคะ ให้กับบรรพบุรุษ ก็จะมี อะไรแล้วค่อยดูตามดูนะคะ ก็จะมีผลไม้ มีปิ้ง มีอาหาร ค่ะ ที่จะห่อฝากไปให้ บรรพบุรุษ ที่รับจากเราไปแล้วนะคะ ความเชื่อนะคะ ว่าจะส่งไปทางบุญข้าวสาก บุญข้าวสากนี้นะคะ ก็ความเชื่อนะคะ ว่าทางบรรพบุรุษนะคะ จะมารับห่อข้าวสาก จากพระนะคะ ซึ่งสวดเอาไปแล้วก็พระก็เทศน์สวดให้นะคะ แล้วก็ คือบรรพบุรุษ เป็นวิญญาณเนาะความเชื่อนะคะ ก็จะมารับเอาห่อข้าวสากนะคะ เราจะมีห่อข้าวหนมข้าวต้ม แล้วก็ปิ้งไก่ปิ้งปลาแกงอาหาร หวานข้าว เป็นทุกอย่างนะคะผงซักผ้า แชมพูยาสีฟันมีครบหมดนะคะ เครื่องครัวแล้วก็เครื่อง การกินนะคะ อาหารการกินมีครบหมดนะคะ ที่จะห่อฝากไปให้กับ บรรพบุรุษที่จากรับไปแล้วนะคะ ที่เป็นความเชื่อของ ยุคสมัย แต่ก่อนค่ะ พ่อแม่พาทำนะคะ เป็นประเพณีของชาวภูไทยนะคะ ก็ทำกันมาไม่รู้ว่าหลาย กี่ปีแล้วล่ะค่ะ เราก็ เพิ่งรู้นะคะเพราะเราก็ โตแล้วเราก็ สืบต่อจากพ่อจากแม่ที่พาทำนะคะ ตอนนี้ย่าก็จะทำขนมต่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิธีทำขนมนะคะ พอทำแป้งเสร็จนะคะขั้นทำแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำเป็นห่อนะคะทำห่อใหญ่ค่ะทำห่อเล็กมัน ไม่เสร็จสักทีนะคะทำปั้นห่อใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะ จะทำเป็นห่อใหญ่ๆเลยนะคะ มันถึงจะเสร็จเร็วนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไส้แล้วก็ใส่เยอะๆนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ไส้เยอะๆ นี่ค่ะ ถึงจะให้อร่อยอร่อยเลยนะคะ ทำแบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำไว้แบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยห่อทีหลังนะคะ นี่ค่ะ ห่อน้อยมันนานเสร็จค่ะ ห่อใหญ่ๆเลย ให้มันเสร็จเร็วๆ เมื่อยแล้ว ข้าวที่เรา แช่นะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็ เอามา บดมาปั่นนะคะ ปั่นแล้วเราก็ใส่ข้าวดำไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ ใส่แป้งข้าวดำผสมนะคะ แล้วเราก็จะเอา มาใส่กล้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาใส่กล้วย เอามาผสมกันกับกล้วย แล้วก็จะเป็นเนื้อ ออกมานิ่มๆค่ะ ตองเราก็เช็ดแล้วนะคะ เช็ดแล้วก็ทาน้ำมันไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปใส่บาตรนะคะ ประเพณีของบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ไส้เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ จะได้อร่อยนะคะ เราก็ใส่บาตรแล้วเราก็แจกให้กับคนที่ไม่ได้ทำกินด้วยนะ แจกเขาด้วยนะคะ เพื่อนบ้านคนไหนเขาไม่ได้ทำนะคะ เราก็แบ่งให้เขานะคะ แบ่งให้เขากินกันด้วยนะคะ ทั้งทำบุญทั้งทำทานนะคะ ทำทานก็เอาให้คนที่เขาไม่ได้ทำเขาบางคนก็เขาไม่มีเงินทำนะคะ แล้วก็แบ่งให้เขานะคะ นี่ค่ะ ทำห่อแบบนี้แล้ว เราก็จะห่อนะคะ ย่าห่อไม่สวยแล้วค่ะตองใบตองก็ตัดใหญ่ๆนะคะ มีดไปไหนเนาะกรรไกรย่าไม่รู้ไปไหน นี่นะคะ นี่นะคะ เราทำเยอะเพราะอะไรคะ เราทำเยอะเพราะเราก็ทำแจกให้กับเพื่อนด้วย เพื่อนบ้าน คนแก่คนเฒ่าไม่มีลูกไม่มีหลานทำให้นะคะ แล้วก็เอาไปทำทานนะคะ แบ่งเขากินนะคะ ได้เวลาทำย่าก็ทำเยอะนะคะ ทำเยอะ ทำทั้งวันเลยนะคะ กินข้าวเสร็จก็ทำต่ออีกนะคะ เมื่อตะกี้นี่ก็พักเบรกกินข้าวนะคะ เมื่อย เหนื่อยก็พักเบรกกินข้าวนะคะ ใส่ไส้เข้าไปเยอะๆ นะคะ จะได้อร่อยค่ะ ต้องทำให้อร่อยนะคะ นี่นะคะ หมดแล้วก็จะปั้น ก็ทำไปอย่างนี้แหละค่ะ คนเดียว เผื่อจะเสร็จก็คงกี่โมงละ บ่าย 3 นู่นมั้งเนาะ พอเสร็จแล้วนี่ก็จะไปห่อข้าวสากให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ความเชื่อว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นบุญห่อข้าวสากนี้ เขาจะมีบุญเหมือนกับเราทำบุญงานประจำปีนั่นแหละเนาะ ค่ะ ความเชื่อของเรานะคะ ว่าเขาจะมารับบุญห่อข้าวสากกับเรา นี่นะคะ วิธีการห่อข้าวต้มข้าวหนมแบบชาวบ้านนะคะ ตามพื้นบ้านประเพณีของชาวบ้านเรานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ